กุฏิหลวงพ่ออยู่นี่บ่
เออ กุฏินี่ละ
ค่าเช่าเดือนเท่าใดล่ะนี่
เดือนละ 3,000 ชั่วคราว 300
เอ้า เว้าหยอกซื่อๆ มีอีหลีตัวนี้
โอ้ย จักถามอีหยังดอก พระก็เลยหลงไปนำกัน
สมัยแต่กี้แต่คราวเป็นฆราวาส คือสิไปดูเนาะหลวงพ่อเนาะ
โอ้ย ก็บ่ละ บ่ได้ไปจักเทื่อ ปากมันลวงซื่อๆ ดอก สอนคนซุมื้อหลายมันก็เลยหลง
โอ้ จ้า
หลวงพ่อสิเว้าเรื่องปากให้ฟังเด้อโยมน้อยบัดนี้
มันเป็นจั่งใดหลวงพ่อ
สิเอาอีหยังมากมายกับปากคน
จ้า
บางคนชั่วช้ากลับไปรับคำชม เคยเห็นบ่
แม่นเด้ล่ะเนาะ
บางคนทำดีก็ยังถืกด่า
โอ้
จงวางเฉยเทิงคำด่าและคำชม
จั่งซั้นบ่หลวงพ่อ
เออ คิดเสียว่ามันเป็นแค่ลมตดที่ออกมาจากดากเท่านั้น
สาธุ
คันตดเหม็นก็คือคนเว้าบ่ดี คันตดบ่เหม็นก็คือคนเว้าดี ตดคนสันใด ปากคนก็สันนั้น
เป็นหยังข่อยสิบ่ฮู้ ยามมื้อแลงผู้สาวเพิ่นโทรมาพุ้น พุ้น ไปลี้คุยกันอยู่หลังบ้านพุ้นน่ะ
เอา
เก่งแท้ๆ เนาะ จิกลิกจกหลอกนี่
ว่าไป
เห็นว่าข่อยบ่ปากน่ะ อยากได้ใหม่ก็บอก
อยากได้ใหม่จั่งใดอีก แต่มึงผู้เดียวก็ผิดกันมื้อละ 10 เทื่อบ่ทันค่ำอยู่
นั่นแหล้ว เฮ้ย ผิดกันมื้อละ 10 เทื่อบ่ทันได้ค่ำ
เออ สิตายบ่คือเว้าดูแท้ ส่ำนี้กูก็ปวดหัวไปแฮงแล้ว สิไปเอามาหาสิแตกอีหยังนรกนั่น คันข่อยตายไปชาติหน้า คันข่อยจำชาติได้เด้อ จ้างข่อยก็บ่เอาเมียนั่น
มันเป็นหยัง
มันสิเป็นโรคประสาทนี่แหล้ว อยู่ซื่อๆ แน่นะ เอาเงินมาเติมน้ำมันรถนี่นะ
เดี๋ยวสิโอนให้ดอก
เออ ก็จั่งซั่นตั๊ว
จับได้เด้อ
เอาสิมาจับหยัง
เขียนจดหมายหากัน
ปาด มันเป็นตาซึ้งแท้
บ่ซึ้งจักเม็ด
เอ้า จั่งใดจั่งว่าบ่ซึ้ง
ผู้สาวบ่ตั้งใจเรียนให้ได้บ่เขียนให้เฮาเขียนจดหมายก็บ่ถืก
เขียนจด
จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ถึงผีที่รกพะนะ
โอ้ย ถึงพี่ที่รัก
รู้สึกดีใจมาก
ครับ
น้องได้รับจมของพี่แล้ว ฉบับนี้น้องได้ฝากเสือลายมาให้พี่สองโตว
ลาย
น้องอยากให้พี่ลองสวมเสือดู
ลองสวมเสื้อดู
แต่เราไม่คิดว่าถึงยังไงก็เล่นแต่
โอ้ย แล้วแต่
ก็ยังว่าไม่คิดว่าถึง น้องยังได้ฝากรูถ่ายมาให้พี่สองรูไปแล้ว
รูปถ่าย
แต่เราไม่คิดว่าถึง รูหนึ่งคือรูยืด อีกรูหนึ่งคือรูเยิ้มไป
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ แม่นหยังครับ รูยืด รูเยิ้มนั่นน่ะ
โอ้ย รูปยืนกับรูปยิ้ม
โอ้ย ผมละคิดไปไกลไป
ยังมีอีกรูเล็กๆ กำลังให้ช้างขยายอยู่
ไอ้ช่างขยาย
เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้ คือแต่งตัวดีแท้
อย่าปากอย่าเว้าแฮงลูกหลา มื้อนี้เลขออกดิ เขาบ่ให้ท้วง แล้วตัวสิไปไสล่ะลูก
คือบ่ม่วนลังเทื่อเนาะแม่นอีหยังเข้าฝันก็ว่า
มื้อนี่มันมื้อสำคัญเด้ เลขสิออกนี่แม่ถือเคล็ดตั๊ว
เคล็ดอีหยังเจ้าบาดที่นี่
แต่งโตก็ต้องให้มันมีราศี ให้มันถืกโฉลก ตรงมื้อ ห้ามสูน ห้ามด่า คำเว้าคำจานี่ก็ต้องเว้าม่วน
ๆ เลขสิออกยามใดเห็นเจ้าแต่งตัวจังซี่ล่ะ เคยถืกจักเทื่ออยู่บ่
โอ๊ย บักปอบนี่แหม โอ้ ลืม สาธุเด้อ ผู้ข้าบ่ได้ตั้งใจลวงปากลวงคำ
เออแม่ คันเจ้าบ่ถืกเลขมื้อแลงนี่ ให้ข่อยไปเซ็นแนวกินร้านยายรัดก่อนบ่
คันกูบ่ถืกเลข
แม่น บ่าย 3 โมงครึ่งดิ เจ้าเว้าดีๆ ดิ ตัดสินชะตาเจ้าช่วงนั้นเด้ เว้าม่วนๆ
เออ บักผีกัดกะหมับมึงเอ้ย กูสิตีนตำไปนี่ซะบ่หือ
บ่รู้ละ มื้อนี้กูต้องได้ 120,000
เอ้า ยังว่ามีอยู่ 80,000 เจ้าขอ 80,000 ไปซะก่อนแม่คอง
บ่ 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 ต้องได้ 120,000
โอ้ย 80,000 ซะก่อน
คนถืก 120,000 สิมาให้ 80,000 จังใดเดี๋ยวนี้
โอ้ เว้าจังได๋เขาบ่เข้าใจ เป็นนำวิทยุเครื่องนี้ล่ะ บ่ถืกคักถืกแน่ ยายคองเขาบ่รู้เรื่องรู้ราว
มึงสิขี้กากปานนี้เด้อ คันมึงสิขี้กากปานนี้ เอาเงินสดกูคืนมา 400 นั่น ที่กูจ่ายไปมื้อนั้น
เอาเงินค่าเลข 400 เจ้าคืน
เออ
เอาอีหลีบ่
อีหลีตั๊ว แต่คนถืก 120,000 สิมาให้ 80,000 มันก็โกงกันตั๊วจังซี่ ขี้กากคักมัน เอามาเลย เงิน 400 นั่น
เอาแล้ว หายกันเลยแม่นบ่
เออ
เอิ้นคนไข้ออกมาให้หน่อย
ขอเรียนเชิญคนไข้รายต่อไป เรียนเชิญ ณ ท้องพระโรง ณ บัดนี้
สวัสดีครับ คนไข้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี หมาจ๋อ หมาจ๋อ
อะไรหมาจ๋อ
หมอจ๋า
คุณยายมาจากไหนครับนี่
มาจากบ้านค่ะ
เดี๋ยวหมอจะวัดความดันให้นะ นี่เครื่องวัดความดันนะนี่นะ
ค่ะ
อันนี้ลูกวัดความดัน นี่นะ ไม่มีรีโมท ไม่มีสื่อไฟฟ้า ตั้งใจฟังนะ
ตั้งใหม่ได้บ่คะ
เอ้า ทำไมเขาจะตั้งใหม่อะ
เขาชอบสี่สองเอี่ยว ต่าย อรทัย
อะไรต่าย อรทัย
เสียงม่วน
456 ค่ะ
456 นะ
ค่ะ
ว้าว 456 เต็มคานเลยอะ
แฮงแม่น
ความดันสูงมากนะเราอะ
เธอ ชาวบ้านเขาคือซาแท้ว่าเธอไปท้องกับผู้อื่น
ท้องกับไผ
เธอท้องกับหมู่อ้ายแม่นบ่
บักใด
บักแบงค์แหม
บักแบงค์ไสอีก บ่ฮู้จัก
หมู่อ้ายนะ
บ่แม่น
บ่แม่นบักแบงค์ บักฟิล์มเด้ หมู่อ้ายสมัยมัธยมมัน แม่นบ่
บ่ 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 บ่แม่น บ่แม่น ไผอีก บ่ฮู้จัก โอ๊ย
เอ้า คันบ่แม่น ก็ต้องเป็นบักบิ๊กบ่ บักกินเหล้าขาวกับอ้ายดูๆ น่ะ
เออ บ่มักผู้ชายกินเหล้าขาว บ่แม่น โอ้ย
คันบ่แม่นหมู่อ้ายสิแม่นไผเดี๋ยวนี้
โอ้ย มึงก็บ่เคยว่ากูสิมีหมู่แน่ติ ฮะ มีผัวก็มีผัวปึกๆ ห่า
ยากอยู่นี่ มื้อแลงสิกินข้าวกับหยังหั่นเป็นหยัง เฮ็ดงานบ่ได้ก็ซื้อเลขหมดล่ะ เฮ็ดจั่งใดแล้ว
ธรรมดาแล้วเนาะแม่ แนวซื้อความฝันแหม เงินนั่นมีมาก็มีเบิด นี่ล่ะผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าว่าน่ะ เงินทองมันเป็นของนอกกาย บ่ตายก็หาเกียบตาย
แม่นความโต ว้า บ่ตายก็หาเกือบตาย
ครับ
วื้อ
เฮ็ดจั่งใดเนาะแม่ เดี๋ยวเฮามันนักลงทุนแหม อย่าไปท้อเด้อ เที่ยวหน้าฟาดอีกเป็นหมื่นพุ้น
เอ้า มึงเว้าซ้ำเติมกูบ่เป่า
ก็บ่ล่ะ 100 คูณ 100 มันน้อยไปแม่ หมื่นคูณหมื่นพุ้นนา
วื้อ
ถืกมาให้มันได้จักล้านนี่
โอ้ย สิใจปานนั้นอยู่บ่หือ ร้อยคูณร้อยนี่ก็ว่ามันพอแฮงแล้วเด้ ซั่วสิหมื่นคูณหมื่น ถ้าบ่ถืกมามันสิบ่ตายตื่มพุ้นติ
ยังอยู่เนาะ
เฮ็ดรายงานส่งครูตั๋วพ่อใหญ่
เออ ขยันดีเว้ย
เจ้าสิไปไสล่ะนี่พ่อใหญ่
ตกแลงมาก็หาแนวแก้ตามประสาคนโสดหั่นล่ะ
พ่วนน่ะ
แม่นเฮ็ดรายงานเรื่องหยังล่ะหมวย
โอ้ย งานวิจัยโครงสร้างเพิ่นนั่นละ จั่งว่าข่อยปวดหัวอยู่นี่
จบ ม.6 แล้วสิไปเรียนไสต่อล่ะหมวย
ที่เล็งไว้ บ่วิศวะกะแพทย์เด้อ
โอ้ วิศวะกับหมอ คณะที่สิเรียนนั่น
บ่แล้ว ผัวหั่นนะ
ว้าย โอ้ย อันวิศวะกับหมอนี่หมายถึงผัวว่าซั่นเถาะ